ใครพามาสองคน สองคนครับยกเท้าครับยกเท้าแล้วช่วยเร็ว ครับครับครับ
ฝากบอกพวกเขาด้วยว่าถึงเขาจะขังผมได้แต่เขาไม่อาจจะขังความจริงได้ ความจริงย่อมเป็นความจริงไม่ว่าจะอยู่ที่กรงขัง เครื่องทรมานหรือหลักประหารความจริงย่อมเป็นความจริง
ในขณะที่พลเอกเปรม รับคำสั่งมาจากรัชกาลที่เก้า ที่จะต้องทำให้ พระพระเทพนี้ขึ้นเป็นกษัตริย์ พูดถึงตรงนี้มีหลักฐาน ดังจะเห็นจากการแก้ไขรัฐธรรมนูญและกฎมณเฑียรบาล รวมตลอดถึงการวางจังหวะเวลาให้สมเด็จพระเทพมีฐานกำลัง ในหมู่ทหารด้วย ให้ไปเป็น พระอาจารย์ของนักเรียนนายร้อยจปรเป็นมายาวนานนะครับ กว่าจะผลัดเปลี่ยนแผ่นดินนี่ จนกระทั่งฐานอำนาจทางการทหารเนี่ย ไปรวมศูนย์อยู่ที่สมเด็จพระเทพในเวลานั้นด้วยการรัฐประหารตั้งแต่ปีสี่เก้า นั่นคือเป็นช่วงที่จะผลัดเปลี่ยนแผ่นดิน ที่คนไทยไม่อาจจะรู้ความจริงได้ เพราะพูดก็ผิดหนึ่งหนึ่งสอง ก็ไม่มีใครกล้าพูด คนพูดก็ต้องพูดอยู่ต่างประเทศ คนพูดก็ต้องพูดใต้ดิน ว่าความขัดแย้งระหว่าง ปลายรัชกาลที่เก้าเนี่ยคือการขึ้นครองราชย์ของรัชกาลที่สิบความขัดแย้งระหว่างพี่กับน้อง ที่ ทำให้เกิดความปั่นป่วนทางการเมืองพอมาถึงรัชกาลปลายรัชกาลที่เก้า ความ ข่าวเรื่องความขัดแย้ง ว่าใครจะขึ้นเป็นรัชกาลที่สิบต่อไปนั้น ลือกันหนาหู ระหว่างสมเด็จพระบรมกับสมเด็จพระเทพ ถามว่าสนธิรู้ไหมรู้ครับผมก็รู้ใครก็รู้แต่พูดกันไม่ได้ ถึงแม้พูดได้ก็ เจอคดีถ้าขึ้น หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ออกโทรทัศน์อ้างอิงเมื่อไหร่ก็ถูกจับทันที แต่ความจริงก็คือ เกิดการชิงอำนาจกันในช่วงปลายรัชกาล ดังนั้นผมถึงบอกว่า ระบบปกครองของเราเนี่ย มันเป็นระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มันไม่ใช่ประชาธิปไตย ประชาชนไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้ามามีส่วนแม้จะเขียนในรัฐธรรมนูญ ไว้ว่าการสืบราชสมบัติทำยังไง ผู้แทนราษฎรจะต้องมีการโหวตก็ทำอะไรไม่ได้ดังนั้นปัญหาก็อยู่ที่ตัว อำนาจที่เขาวางไว้ แต่สุดท้ายอ่ะแล้วทำไมสุดท้าย พระเทพไม่ได้ล่ะ ตรงนี้ก็เลยกลายเป็น เป็นปัญหาที่ต้องโซกันต่อไป ก็ต้องใช้วิธีการ วิเคราะห์สถานการณ์และแหล่งข่าวต่างๆซึ่งยังไม่สามารถจะอธิบายได้ลงตัวก็คือ สมเด็จพระเทพยอมครับ ยอมแพ้ ไม่กล้าสู้ ดังนั้นในคืนวันที่สิบสามตุลาคม สองห้าห้าเก้า จึงเกิดภาวะปั่นป่วน สภาต้องประชุมด่วน และตามกฎหมายรัฐธรรมนูญนั้นสภาจะต้องโหวตกันคืนนั้นเลยว่า จะให้ใครเป็นกษัตริย์ วันที่ไอ้ยุทธมันยึดอำนาจมันก็รับเรื่องนี้มา ดังนั้นคืนวันที่สิบสามตุลาคม สองห้าห้าเก้าก็คือวันที่รัชกาลที่เก้าสิ้นพระชนม์นั้น สิ้นพระชนม์ตอนบ่าย สภาก็รีบเปิดตอน สองทุ่ม พอเปิดเสร็จทุกคนก็นั่งเฝ้าดูว่า จะให้ใคร เป็นกษัตริย์วันนั้นสมเด็จพระบรมก็เรียกให้ประยุทธ์ไปเข้าพบ ประยุทธ์ออกมาก็ไม่แถลงให้ชัดว่าอะไรเป็นอะไรความอึมครึมก็เลยเกิดขึ้นที่สภา คือ แสดงความไว้อาลัยต่อ การสวรรคตของรัชกาลที่เก้าแล้วปิดประชุม ไม่ทำอะไรต่อ แล้วต่อมา จึง รัชมกุฎราชกุมาร รัชกาลที่สิบ ก็ วันนั้นก็เลยพูดบอกว่า ขอร่วมไว้อาลัย กับพระสงฆ์นิกรไปก่อนยังไม่ขอขึ้นครองราชย์แต่จริงๆขึ้นแล้วครับ แล้วจริงๆ รัชกาลที่สิบกับเปรมก็ไม่ค่อยกินเส้นกันครับ หลักฐานอยู่ที่ไหน หรือตั้งแต่พอขึ้นปั๊บตาเปรมใช้บ้านสี่เสาไม่ได้เราก็ได้ยินข่าวมาตลอด แล้วสุดท้ายก็รื้อบ้านสี่เสาหมดเลยเห็นไหมครับ แต่ก็ต้องตั้งให้พลเอกเปรมขึ้นมา วันที่ตั้งพระองค์ท่าน พลเอกเปรมไปเข้าเฝ้าพระองค์ท่านยังพูดว่า เราอบอุ่นใจเมื่อป๋า มาช่วยงาน แต่จริงๆทั้งหมดนั้นคือ คือฉากที่เราเห็นแต่ลึกๆคืออะไร นี่คือปมปัญหาที่จะต้อง ทำความเข้าใจกัน ดังนั้นวันนี้ ถ้าเรา ไม่มองการเมืองอย่างไม่เป็นจริงเราจะไม่รู้ผลเลย จึงเกิดประเด็นปัญหา การวิเคราะห์กันอยู่เสมอว่า ตกลงพี่กับน้องขัดแย้งกันหรือเปล่า ระหว่างสมเด็จพระเทพ กับสมเด็จพระบรมมีความขัดแย้งกันไหม บางคนถึงขนาดบอกไม่มีความขัดแย้ง อย่าไปเชื่อทฤษฎีความขัดแย้ง อ้าวแล้วทำไมพี่กับน้องเขาขัดแย้งกันมาตลอดทุกทุกรัชกาลเลยตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จนถึงรัชกาลที่แปดก็เลยเกิดข่าวเรื่อง การสังหารรัชกาลที่แปด ก็พูดกันไม่ พูดความจริงอีกไม่ได้เหมือนกัน ว่าตกลงใครฆ่า รัชกาลที่แปด แล้วแปลกไหมครับ มีคำพิพากษา ตัดสินว่าในชิดในบุตรในเฉลียว เป็นคนลอบสังหาร แต่ปรากฏลูกหลานในชิดในบุตรในเฉลียว ไม่ อยู่ได้ครับสบายโดยเฉพาะลูกหลานในชิดนี่ รับราชการก็เจริญเติบโตเอ๊ะ ถ้าเกิดว่า ในชิดในบุตรในเฉลียวสังหารรัชกาลที่แปดจริงนี่มันต้องตายเจ็ดชั่วโคตรเลยนะครับ ก็ไม่จริง ตามข่าวภายในอีกไม่มีลงหนังสือพิมพ์ สมเด็จ ย่าหรือสมเด็จ ศรีสังวาลเนี่ยสมเด็จย่าเนี่ย ก็รับลูกของ บุคคลสามคนที่ถูกประหารชีวิตไปเลี้ยงในวังครับ จึงเกิดความเชื่อว่าคนที่สังหารรัชกาลที่แปดคือรัชกาลที่เก้านั่นเอง แต่ก็ไม่มีอะไรเป็นหลักฐานยืนยันแต่ได้มีแต่ข้อสงสัย เพราะถ้าใครพูดเรื่องนี้ก็จะ ถูกหนึ่งหนึ่งสองแล้วเผลอๆไม่ทันได้พิจารณาคดีอาจจะตายก่อน ติดเชื้อในกระแสเลือด ผมนึกบอกว่านี่คือ ปัญหาการเมือง ในระบบ สมบูรณาญาสิทธิราชย์ ซึ่งวันนี้ผมก็สรุปแล้วให้ท่านฟังหลายทีว่าประเทศไทยไม่ได้เป็นประชาธิปไตย แต่เป็นราชาธิปไตย ดังนั้นการใช้อำนาจที่ จับกุมคุมขังบุคคลที่วิจารณ์ทั้งหลายเนี่ยแล้วมาให้ประกันตัวอย่างกรณีเพนกวินอานนท์ทั้งหลายเนี่ย ก็อยู่ในกรอบนี้ทั้งนั้นเป็นความมืดดำเป็นอาณาจักรแห่งความกลัวศาลก็กลัวอัยการก็กลัวตำรวจก็ไม่กล้า ก็เลยกลายเป็นอย่างนี้ครับมันถึงนี่นี่คือ วิกฤตใหญ่ ดังนั้นการการที่เราจะพิจารณา ว่ามีความขัดแย้งในวังอย่างไรหรือไม่มันก็จะต้องรู้ภูมิหลังทางประวัติศาสตร์อย่างนี้ แล้วก็ มาดูข้อเท็จจริงเฉพาะหน้า ก่อนก่อนที่รัชกาลที่เก้าจะสิ้นพระชนม์เนี่ย การจัดอันดับการแต่งตั้งชื่อ เสมือนหนึ่งว่าสมเด็จพระเทพนั้นได้กลายเป็น มกุฎราชกุมารีพร้อมจะขึ้นเป็นกษัตริย์ได้แล้ว การแก้ไขรัฐธรรมนูญให้ผู้หญิงเป็นกษัตริย์ได้การแก้ไขกฎมนเทียนบาน ต่างๆนั่นคือสัญญาณ และ การเป็นพระอาจารย์ที่ไป พลเอกเปรมเป็นคนจัดเพื่อจะให้สมเด็จพระเทพมีฐานกำลังของทหาร ก็เป็นจริง และวันนี้ ในกองทัพก็แบ่งเป็นสองฝากจริงๆด้วยครับ แต่ว่าเรามองด้วยตาเนื้อนี่อาจจะไม่เห็น แต่ถ้ามองด้วยตาธรรมหรือตาที่มองลึกเข้าไปเราก็จะเห็นว่า วันนี้ ในภาวะการที่กำลังเกิดวิกฤต ที่รัชกาลที่สิบมีภาพลักษณ์ที่เสียหายต่อสาธารณะ ต่อต่างประเทศ และพระองค์ท่านก็ไม่ปิดบังอำพราง พระองค์ท่านเปิดหน้าความขัดแย้งกับประชาชน จนกระทั่งคนทั้งหมดเชื่อว่าท่านสั่งการลงมาจึงทำให้เกิดการขังลืม คณะราษฎรที่เสนอให้มีการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ ศาลฎีกา ศาลอัยการตำรวจ ตำรวจก็ปราบปรามพวกนี้อย่างรุนแรง
ในบ้านเมืองนั้นมีทั้งคนดีและคนไม่ดี ไม่มีใครจะทำให้ทุกคนเป็นคนดีได้ทั้งหมด การทำให้บ้านเมืองมีความปกติสุขเรียบร้อย จึงไม่ใช่การทำให้ทุกคนเป็นคนดี หากแต่อยู่ที่การส่งเสริมคนดี ให้คนดีได้ปกครองบ้านเมือง และควบคุมคนไม่ดีไม่ให้มีอำนาจ ไม่ให้ก่อความเดือดร้อนวุ่นวายได้